และนี่คือ 3 เทคนิคนะครับไม่ต้องออกหน้ากล้องไม่ต้องพูดเองครับแต่ขายได้หลักแสนต่อเดือนนะครับผมใครนะครับที่อายกล้องเขินกล้อง save โพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะครับผมรับรองว่ามันจะเป็นเทคนิคที่คุณเอาไปใช้ประโยชน์จริงได้แน่นอนครับอย่างแรกนะครับให้คุณใช้เสียงคนอื่นครับใช้เสียงเทรนด์ฮิตหรือเสียงไวรัลที่มีอยู่แล้วที่มันเหมาะสมกับสินค้าของคุณหรือบริบทของสินค้าคุณนะครับแทนการพูดเสียงตัวเองใน TikTok ครับมันจะมีเสียงสำเร็จรูปมากมายนะครับเสียงที่เราคุ้นหูกันอยู่แล้วนี่แหละครับผมแค่คุณจับภาพสินค้าคุณจับวิดีโอสินค้าคุณตัดต่อใส่เสียงให้ตรงกับอารมณ์แบบนี้นะครับก็จะทำให้คุณขายได้โดยที่คุณไม่ต้องใช้เสียงตัวเองไม่ต้องออกหน้ากล้องนะครับอย่างเช่นนะครับคลิปขายชุดนอนนะครับให้ใส่เสียงไปเลยครับคืนนี้แม่ต้องนอนก่อน4 ทุ่มอันนี้แหละครับผมขายได้แน่นอนคนดูก็จะยิ้มนะครับแล้วก็อยากได้ชุดนอนแล้วก็กดสั่งซื้อในที่สุดเทคนิคประการที่2นะครับให้ทำคลิปแบบ B-roll คลิปแบบ B-roll ก็คือคลิปที่ไม่ต้องเห็นคนพูดนะครับไม่ต้องเห็นหน้านะครับแต่ใช้การถ่ายภาพสินค้าแทนการใช้ฉากเสริมแทนครับเพื่อเป็นการเล่าเรื่องแทนคำพูดครับโดยมักจะใช้มุมสวยๆนะครับบวกข้อความสั้นๆบวกเพลงประกอบให้คนดูแล้วเข้าใจสินค้าได้ภายในไม่กี่วินาทีใช้ AI เขียนคำบรรยายด้วยก็ได้นะครับจะยิ่งไวขึ้นนะครับเช่นกล่องนี้แก้ไขปัญหาให้คุณได้ภายใน5วินาทีอะไรแบบนี้เป็นต้นแหละครับผมและเทคนิคประการที่3นะครับคือเปิดคลิปแล้วใช้ Affiliate มาช่วยคุณขายครับผมถ้าเกิดคุณไม่อยากออกกล้องเองนะครับคุณก็ไม่ต้องขายเองมันไปเลยครับคุณแค่เปิด Affiliate นะครับให้คนนะครับดึงสินค้าคุณไปช่วยขายอาศัยความเก่งของ creator คนอื่นเนี่ยครับหยิบสินค้าคุณไปขายช่วงแรกตอนที่สินค้าคุณเปิดตัวใหม่ๆอาจจะยังไม่มี creator รู้จักสินค้าคุณนะครับแนะนำเลยครับให้คุณไปจ้าง influ ตัวเล็กๆหรือเรียกว่า nano influ เนี่ยรีวิวคลิปของคุณเยอะๆก่อนครับแล้วเมื่อสินค้าคุณมียอดขายมากขึ้นคนเริ่มรู้จักมากขึ้นนั่นแหละครับ creator จะมาดึงสินค้าคุณไปขายเองคุณเชื่อไหมครับมีหลายร้านเลยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปขายเองแต่ใช้วิธี nano influ กระจายเต็มแพลตฟอร์มไปหมดช่วยขายสินค้ามียอดขายได้หลายแสนต่อเดือนเลยทีเดียวถ้าเกิดคุณอยากรู้เทคนิคเหล่านี้เพิ่มเติมนะครับในการขายของโดยที่ไม่ต้องออกหน้ากล้องในการขายของแบบอาศัยความเก่งของคนอื่นโค้ชบีมีคอร์สสอน TikTok แบบนั้นตรงๆกับคุณเลยนะครับคอร์ส TikTok ของโค้ชบีมีค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok สำหรับคนหัวช้าไม่เก่งเทคโนโลยี TikTok สำหรับนายหน้า TikTok TikTok สำหรับผู้ประกอบการโดยตรงหรือ TikTok แบบไลฟ์สดโดยตรงมีหมดเลยนะครับผมถ้าคุณสนใจไม่ว่าจะแบบใดแบบหนึ่งนะครับให้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์